ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวปลากัดป่าทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกำมะลาภูเก็ตเปต้าฟาร์มนะครับหรือ ปลากัดป่าภูเก็ตสายดั้งเดิมนะครับ วันนี้เรามาสำรวจแหล่งกันนะครับ แหล่งปักควายนะครับ มาช้อน ดูกันนะครับว่าจะมี ตัวให้เรา ได้เห็นไหมครับ มีแต่ปลากิมนะครับตัวแรก แต่ก่อนหน้านี้ผมก็ ช้อนมานะครับ ช้อนแหล่ง ใกล้เคียงกันนะครับได้ห้าหกตัวนะครับ นี่ครับ เขียวๆนะครับเขียวๆแดงๆนะครับ มีสองสีนะครับ แต่พอ พอเข้าสีมันก็ เข้มเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะ แดงเฉพาะช่วงที่ว่ายังไม่เข้าสีนะครับมันจะออกแดงๆนิดๆนะครับ ก็หลุมปักควายนี้ก็มันมี หลายหลุมนะครับ ไม่รู้ที่อื่นเขาเรียกว่ายังไงครับแต่ว่า แต่บ้านผมก็เรียกปักควายนะครับเป็น เป็นแอ่งน้ำที่น้ำขังนะครับที่ว่า ควายไปนอน ชอบไปนอนไว้นะครับแล้วก็ มีหญ้าขึ้นนะครับ เพราะว่าไม่ไปนอนแล้วก็หญ้า ก็จะขึ้นมานะครับ แล้วก็จะเป็นที่อยู่ของ ปลากัดนะครับ ปลากัดก็จะไปเพาะพันธุ์ในนั้นนะครับไป ขยายพันธุ์กันในในหลุมน้ำขังนั้นนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมลองเช็คดูก่อนนะครับว่า เจอบอดไหมนะครับ เอาละครับเพื่อนๆหลังจากที่ช้อนมาได้สัก แป๊บนะครับห้าหกนาทีครับ นี่ครับ แดงๆนะครับ สีออกแดงๆนะครับ เกล็ดเรียงด้วยนะครับ เดี๋ยวต้องไปเอาถุงใส่ปลาก่อนนะครับอยู่ไกลสักนิดครับ เดินหามาเรื่อยนะครับเพลินๆครับ นี่ครับ หญ้ารกมากนะครับ นี่ครับให้ดูอีกครั้งนะครับ เขียวนะครับ เขียวเขียวแดงๆนะครับ ไปครับเพื่อนๆเรามาหากันต่อนะครับ มาหากันต่อนะครับอยากได้สีแดงนะครับ สีเขียวก็ดีนะครับ ถ้าใคร สนใจปลากัดป่า ก็ มาสอบถามกับผมได้นะครับหรือเข้าไปในกลุ่มก็ได้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนครับ ในกลุ่มอนุรักษ์ปลากัดป่าภูเก็ตนะครับเข้าไป ดูก็ได้นะครับใน Facebook นะครับ ไปพูดคุยไปอะไรก็ได้ครับไปสอบถามอะไรก็ได้ครับจะมี เพื่อนๆที่เลี้ยงปลากัดในจังหวัดภูเก็ตนี่นะครับ ในภาคใต้เราแล้วก็ทั่วประเทศนะครับ พูดคุยกันได้ครับแล้วก็ ถ้าสนใจก็ ถ้าชอบปลากัด ของผมหรือว่า ยังไงก็เข้าไปชมกันได้ในเพจนะครับเพจของผมมีนะครับเพจปลากัดป่าใต้ ลูกช้อนภูเก็ตนะครับ ปลากัดป่าใต้ลูกช้อนภูเก็ตนะครับ มีนะครับ ก็ไปชมกันได้นะครับ เข้าไป สอบถามได้ครับว่า ชอบแบบไหนนะครับ ส่วนมากในเพจผมก็จะ เป็นการขายปลากัดป่าแบบ ลูกช้อนธรรมดานี่นะครับแต่ว่า เน้นนะครับเน้นแบบสวยๆสักนิดนะครับแบบ คัดประมาณนั้นครับ จะมีปลาตั้งแต่ไซส์ขนาดกลางจนถึงใหญ่นะครับ หรือใครที่ชอบไซส์เล็กๆก็ได้ครับผมก็ จะหามาให้ได้นะครับ หรือตัวเมียก็มีนะครับตัวเมียเป็นปลากัดป่า ภาคใต้นี่นะครับ ตัวเมีย ก็มันก็แล้วแต่นะครับว่าจะเป็นของแหล่งไหนนะครับ ถ้าสนใจแหล่งปลักควายนี้ก็ได้นะครับ ก็มีนะครับ จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ไปครับขายของเยอะแล้วครับเราไปหากันต่อครับ แดดก็ร้อนนะครับเมื่อกี้ฝนตกไปทีนึงแล้วนะครับ ตกไปรอบนึงแล้ว แรงแล้วก็แดด แดดออก นี่ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ไปครับเดี๋ยวหาในหลุมนี้กันต่อนะครับ ผมก็เรียกเป็นหลุมแล้วกันนะครับ หลุมปลากัดนะครับ เป็นแอ่งน้ำนะครับ น้ำก็จะตื้นบ้างลึกบ้างนะครับ ต้องจับจังหวะช้อนเอาเองนะครับ ได้ตัวเมียนะครับ ต้องขออภัยเรื่อง มุมกล้องด้วยนะครับเพราะว่าผมช้อนมือเดียวนะครับ ต้องถือถือกล้องมือหนึ่งนะครับ ถือกล้องถ่ายวิดีโอมือหนึ่ง ทำให้ช้อนไม่ค่อยถนัด นี่ครับมีหลายหลุมนะครับ เดี๋ยวลองเช็คดูครับ ตรงนี้ก็มีครับ ไม่รู้มีปลาไหม มาดูผลงานกันนะครับเพื่อนๆได้แล้วครับ โอ้ตัวนี้วงหางเยอะนะครับ สุดยอดครับ ให้ดูนานๆนะครับ ความชัดเจนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ เอาละครับมาช้อนกันต่อนะครับ ปักควายนี่ก็เท่าที่ผมดูนะครับยังมีอีก หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ ถ้าให้ผมไล่ช้อนทั้งเก้าหลุมนี้ก็ไม่ไม่ไหวนะครับ ผมจะช้อนแค่บางส่วนนะครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็ขอช้อนตัวเมียนะครับเก็บไว้ เผื่อมีเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับไป เพาะพันธุ์ขยายต่อก็ สอบถามได้นะครับ อือหือได้เลยครับ ได้แล้วครับ นี่ตัวผู้นะครับเราหาตัวเมียได้ผู้นะครับ ตัวนี้ไซส์ใหญ่นะครับ ไม่เล็กนะครับ ใหญ่นะครับ เอาละครับมาหากันต่อนะครับ มือจะช้อนยากหน่อยนะครับ หลุมแต่หลุมก็รกนะครับเห็นไหมครับ หญ้า มิดหัวนะครับ หลุมหนึ่งผมก็ช้อนเอาแค่ตัวสองตัวนะครับ แล้วก็ไปหลุมอื่นต่อครับไม่ได้ช้อนทั่วครับไม่ไหวครับ เดี๋ยวลองดูใต้ ร่มไม้นี้ก่อนนะครับ ดูว่า หาวอด ก่อนนะครับ ไม่เจอครับ ไม่เจอครับ นี่ครับได้ตัวเมียครับ ตัวเมียก็สวยนะครับ เห็นไหมครับมีปิงนะครับ หาตัวเมียอ้วนๆหน่อยนะครับไข่แน่นๆครับ ได้เลยครับตัวเมีย ตัวนี้ขอเก็บนะครับ ตัวเมียไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับไซส์กลางๆครับมันจะเวลา เราไปรัดนะครับมันจะรัดง่ายนะครับ ถ้าตัวเมียไซส์ใหญ่มันจะไม่ค่อยยอมนะครับ อาจจะต้องใช้เวลานะครับถ้าตัวเมียไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ เพราะว่าตัวเมียมันจะขัดขืนนะครับ เอาละครับมาหากันต่อครับตอนนี้ต้องการตัวเมียอีกสองตัวนะครับ น้ำตื้นนะครับ แต่ถ้าได้ตัวผู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ มาดูตัวนี้นะครับเพื่อนๆดูครับ ตัวผู้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ วงหางไม่ต้องพูดถึงนะครับ สวยนะครับ เกล็ดเรียงนะครับ เกล็ดไม่แตกเลยนะครับตัวนี้อ๋อนิดๆนะครับ สวยนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับก็เรียกว่าปลากัด แหล่งปักควายนะครับ เอาละครับมาชมตัวนี้กันนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เขียวไหมครับ ไซส์ใหญ่นะครับ ไซส์กำลังดีนะครับสวยนะครับไซส์นี้ครับ ไม่เล็กนะครับ มาชมตัวนี้กันนะครับได้อีกแล้วนะครับ ดูนะครับ อันนี้แดงนะครับแดงๆนะครับ เห็นไหมครับ หลุมนี้หลุมเดียวนะครับสี่ห้าตัวนะครับ หลุมใหญ่ด้วยครับ เดี๋ยวขอเก็บปลาก่อนนะครับ ได้เลยนะครับเพื่อนๆตัวนี้ไซส์กลางนะครับ แดงๆนะครับไซส์กลางแดงๆนะครับ หลุมนี้หลุมใหญ่นะครับ ก็เลยต้องเช็คให้ละเอียดหน่อยครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปยาวไปหน่อยนะครับ ก็หลังจากที่สำรวจมาได้ สักพักนะครับ ก็มีผลงานให้เห็นนะครับ ให้เห็นกันแล้วนะครับว่าแหล่งนี้ รูปร่างลักษณะ เป็นแบบไหนนะครับ สรุปว่าตัวไม่ใหญ่เอ้ยตัวไม่เล็กนะครับ ไซส์สวยนะครับ สีสันจัดจ้านนะครับ เหมาะแก่การเอาไป ทำสายนะครับถ้าใครสนใจนะครับ วงหางก็ สวยนะครับสำหรับ ปลากัดที่ว่าเป็นลูกช้อนตามแหล่งธรรมชาตินะครับผมว่าโอเคนะครับ ก็วันนี้เที่ยง แปดนาทีนะครับ เที่ยงวันนะครับ ก็ที่จริงผมว่าจะไปอีกสองแหล่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ เหนื่อยนะครับ หิวน้ำครับ ก็ต้อง ถอยทัพก่อนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวค่อยไป ลุยแหล่งใหม่นะครับ เพราะว่า ได้ข้อมูลมาใหม่นะครับ ข้อมูลของแหล่ง ช้อนปลากัดนะครับ นี่ครับขนาดแหล่งปักควายนี่ผมยังไม่ทั่วเลยนะครับ นี่ครับหลุมนี้ครับ หลุมนี้ก็ยังไม่ได้ลงทั่วเลยนะครับ ไปได้หลุมใหญ่แล้วนะครับ หลุมใหญ่หลุมเดียวครับ ไหลสวยๆนะครับ หลุมนี้ก็ไม่ทั่วเลยครับ ก็ผลงานก็วันนี้ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เพราะว่าได้แต่ ตัวสวยๆนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกสักรอบนะครับ ให้ดูบางตัวนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ใหญ่นะครับใหญ่นะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เพราะว่าผมไม่มีโปรแกรมโปรแกรมตัดต่อคลิปนะครับ ก็เวลารับชมก็ต้องรับชมแบบสดๆแบบนี้นะครับ เพียวๆไปเลยครับ ไม่ต้องตัดต่อผสมอะไรครับ ก็วันนี้ ได้เหงื่อครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับวันนี้ หลุมนี้ก็ใหญ่นะครับ แต่ว่า ไว้วันหลังครับ ค่อยมาลุยใหม่ครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพราะว่าผมก็มือใหม่ในการหัด ในการเริ่มนะครับ ที่จะทำคลิปประเภทนี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้า สวัสดีครับ